หลวงพ่อ ลงมากรุงเทพข่าวนี้นะคณะทาญาติโยมลูกหลาน คงจะหลวงพ่ออินเนี่ยทำไม ขึ้นไปไม่กี่วันก็ลงมาอีกแล้ว หลวงพ่อมีธุระอะไรหลวงพ่อมีธุระนะคณะทาญาติโยมถ้าหลวงพ่อไม่มีธุระหลวงพ่อก็คงจะ พักสบายๆเพราะว่า อายุของหลวงพ่อก็ปูนนี่แล้ว ตัดอย่าตลอนตลอนเหมือนกับพวกน้องๆก็ไม่ได้ หลวงพ่อต้อง พักหาที่พัก ไม่ว่า คนไม่ว่าอะไรถ้ามันแก่ขึ้นไปแล้วมันก็ จะไปใช้งานมาก มันคงไม่ สะดวกล่ะ แต่จำเป็นในเมื่อจำเป็น ก็จะต้องได้เอาออกมาใช้ แต่เมื่อคราวที่แล้วหลวงพ่อลงมาวันที่17แล้วก็กลับวันที่20แล้วก็วันที่25ลงมาอีกนะเมื่อวานลงมาเมื่อวานเนี่ย ลงมาคราวนี้ก็คือ อันเนื่องมาจาก ที่หลวงพ่อลงมาคราวก่อนครั้งก่อนมาเจอกับท่านนพดล ท่านก็เป็นอัมพาตท่านก็คงจะเป็นห่วงเหมือนกันแต่ความจำของท่านก็ดีนะ ความจำของท่านก็ดี หลวงพ่อก็ได้พบกับท่านนะ ก็ท่านก็เป็นห่วงเรื่องวัดโคโลราโดเพราะท่านก็ได้ไปร่วมสร้าง ท่านก็อธิบายให้ลูกศิษย์อธิบายให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อก็รับรู้รับทราบ หลวงพ่อเอาท่านนพดล เดี๋ยวหลวงพ่อรับทราบ พอหลวงพ่อรับทราบท่านก็ยกมือทางซ้ายของท่านที่เป็น ไม่เป็นอัมพาตนะ <laughs> ท่านยกมือขึ้น คล้ายๆว่าสาธุครับสาธุครับลักษณะนั้นอ่ะถ้าพูดเป็นนะแต่นี่ท่านก็ไม่ได้พูดหลวงพ่อก็เห็นทั้งแววตาของท่านเห็นทั้งความรู้สึกของท่าน ท่านคงจะ หนักใจจากนั้นก็ได้กินพวกน้องๆทั้งหลายมีหลวงพ่อสุธรรมหลวง พ่อปู่เหลิมก็พูดในแนวแถวเดียวกันว่า หลวงปู่ณรงค์ท่านได้กลับมาจาก โคโลราโดแล้ว ท่านในใจของท่านท่านก็ว่าท่านอายุมากแล้ว ท่านจะขอพักผ่อนคงจะเปลี่ยนให้องค์อื่นไปแทนท่าน ท่านก็ไปอยู่ตั้ง5 ปีตั้งแต่องค์หลวงตาจุตินิพพานไป หลวงพ่อณรงค์ท่านก็ไปอยู่นู่น ไปพัฒนาจนเป็นรูปร่างขึ้นมา แล้วก็ซื้อที่ดินทั้งหมด ที่แรกก็12 ไร่ ถ้าหลวงพ่อจำไม่ผิดนะ ท่านก็เห็นว่า พอท่านอยู่ไปอยู่ไปท่านก็มันที่ดินที่ซื้อนะมัน เป็นที่มันที่ไม่ราบเรียบ เป็นที่สูงที่เนิน ท่านก็เห็นว่าควรจะซื้อเพิ่มเติมอีกท่านก็เลยตัดสินใจ กับพวกคณะกรรมการของวัดซื้อที่ดินเพิ่มอีกเดี๋ยวนี้ทว่าได้ยินทราบข่าวว่าเป็น37 ไร่ครึ่งใช่ไหม
37 ไร่ครึ่งครับ
37 ไร่ครึ่งก็ไม่ใช่แคบนะทีนี้นะ แต่นั่นก็จตุปัจจัยก็ ที่แรกถ้าหลวงพ่อนรงค์อยู่ก็คงจะไม่มีปัญหาศรัทธาญาติโยมทางนู้นเขาคงจะช่วยๆกัน แต่บัดนี้หลวงพ่อนรงค์กลับมา จะให้องค์อื่นแทนก็เป็นภาระ ให้องค์อื่นอีก ก็เลยท่านณรงค์ก็มาหลวงปู่ณรงค์ก็เลยมาพูดให้พวก หมู่พวกเพื่อนฟังครูบาอาจารย์ทางนี้ฟังทางครูบาอาจารย์ทางนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อได้ยินแล้วก็หลวงพ่อ น่าจะช่วยกัน เพราะวัดโคโลราโดตั้งชื่อว่าวัดหลวงตามหาบัว ไปอยู่ในต่างถิ่นต่างแดน ถ้าว่าไปซื้อที่ดินไปมัดจำเขาเรียบร้อยแล้ว ถ้าหากว่าเราไม่จ่ายเงินครบเขาก็ต้องยึดคืนตาม ขนบธรรมเนียมประเพณียิ่งเป็นของเมืองนอกถ้าผิดสัญญา เขาก็ยิ่ง ยึดคืนได้ง่ายเพราะนั้นพวกเรา หลวงพ่อได้ยินแล้วก็ยังเหลือไม่มาก ท่านก็บอกว่าสมัยซื้อก็ประมาณ 400,000 ดอลใช่ไหม
320,000ครับ
320,000 ดอลนะ
ครับ
แต่ทีนี้ เดี๋ยวนี้ก็ยังค้างอยู่ประมาณสัก3 ล้านกว่าๆเพราะว่าเงินบาทของเรามันลด เงินบาทของเราก็36 บาทต่อ1 ดอล ก็ทำให้เราเสียเปรียบ เพราะนั้นก็เราจะต้องหาเงินเพิ่มขึ้นอีก เพื่อจะให้เงินแต่เงินดอลก็อยู่ตรงทรงตัวนั่นแหละ300,000 กว่าดอลอย่างที่หลวงพ่อนรงค์พูดนี่แหละ แต่ว่าเงินบาทของเราเนี่ยมันอ่อน ในเมื่อมันอ่อนเราก็ต้องได้หาเพิ่มอีกประมาณสัก เกือบ4 ล้านมา3 ล้านกว่าเกือบ4 ล้านมาถ้าคิดออกมาเดี๋ยวขณะนี้นะ เว้นเสียแต่เงินบาทของเราจะ <laughs> ลงมา25เหมือนแต่ก่อนเนี่ยเราก็คงจะไม่ได้จ่ายมากนะแต่ในทางว่าเงินมันอยู่อย่างนี้นะเราคงจะได้จ่ายประมาณสักเกือบ4 ล้านบาทยังขาดอยู่นะ อันนี้ก็หลวงพ่อ เป็นห่วงในเรื่องนี้แหละ ได้ลงมาและก็พร้อมกันก็ เป็นการทอดพระป่าก็คงจะเป็นวันที่28นะคณะทาญาติโยมลูกหลาน เตรียม กระโปรงกระเป๋าไว้ด้วยนะผู้ใดนะ ช่วยๆกัน <laughs> เตรียมเทกระเป๋าใส่กัน วันที่28เช้าเป็นการทอดผ้าป่าด้วยนะ หลวงพ่อบอกว่าซื้อที่ดินไว้ในพระพุทธศาสนาไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดนะจะว่าซื้อให้หลวงปู่ณรงค์ก็ไม่ใช่หลวงปู่ณรงค์จะกลับมาเมืองไทยแล้วนะ แต่จะว่าซื้อให้หลวงพ่ออินก็ไม่ใช่ฮะ หลวงพ่ออินก็ไม่เคยไปอีกต่างหากใช่ ยังไม่เคยไปเห็นเลยโคโลราโดจะเป็นยังไงวัดนี้นะจะว่าซื้อให้หลวงตามหาบัวก็ไม่ใช่หลวงตาก็จุตินิพพานไปแล้วใช่ไหม สมมติถ้าเกิดซื้อให้พวกเราท่านทั้งหลายถ้าว่าลูกหลานของเรา ไปอยู่อเมริกาตกทุกข์ได้ยากซัดเซปเนจร บางทีถูกคดีความอะไรฟ้องร้อง เอ้าลูกหลานไป ยังไงยังไงไปพักอยู่ที่โคโลราโดก่อนรัฐโคโลราโดนะเป็นวัดของหลวงปู่ทวดของเราวัดหลวงตานะ ไปพักอยู่ที่นั่นก่อน อย่างน้อยก็ เข้าไม่ได้ซื้อที่พักไม่ได้เช่าเข้าไม่ได้ซื้อเหมือนกันเถอะ ไปพักบ้านปู่บ้านทวดของเรา ครูบาอาจารย์ท่านอยู่ที่นั่นท่านก็เลี้ยงดู ถ้าหากว่าเรา ตกทุกข์ได้ยากอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมามันก็มีประโยชน์นะหลวงพ่อว่านะ ถ้าคิดไปไกลๆเพราะนั้นพวกเรา ลูกหลานทุกคนก็เพียงเงินเพียง 3-4 ล้านบาท คิดว่าคงไม่หนักหนาถ้าเราช่วยๆกันคนละไม้คนละมือ เนี่ยแหละหลวงพ่อมาคิดจุดนี้แหละหลวงพ่อจึงได้ลงมาคราวนี้ครั้งนี้ก็เพื่อจะมาหาทุนร่วมกัน เพื่อซื้อที่ดินเนี่ย เมืองอเมริกาเนี่ยโคโลราโดเนี่ยนะ แต่วันที่28ถ้าว่าผู้ใดนะฟังดูแล้วตารางเม็ดละถ้าคิดเป็นเงินไทยตารางเม็ดละ 1,000 นะ ตารางเม็ดละ 1,000 ถ้าใครซื้อ500ก็ได้ครึ่งตารางเม็ดได้ นั่งยองๆเนาะได้ยืนว่างั้นเถอะ ถ้าใคร ออก 1,000 ก็ได้นั่งสบายๆขัดสมาธิ ถ้าใครออก 2,000 ได้นอนไปนะ ถ้าหากว่าซื้อก็อีก 4,000 เลยอาจจะมีเพื่อนฝูงนั่งคุยกันได้ฮะ ถ้าซื้อมากกว่านั้นก็มีวงศาคณาญาติพ่อแม่นั่งเป็นกลุ่มเป็นหมู่กันได้ฮะ เพราะนั้นใครจะเอา ถ้าหากว่าโอ๊ยข้าไม่ยุ่งกับใครแล้วเขาเอา500 บาทเท่านั้นก็พอแล้วก็ได้ยืนใช่ไหมล่ะ ไม่ค่อยจะดีนะหลวงพ่อว่านะ เพราะนั้นพวกเราช่วยๆกันคิดนะ ซื้อที่ดินแต่หลวงตามหาบัวท่านบอกว่านะ ถ้าผู้ใดก็ตามซื้อที่ดินไว้ในพระพุทธศาสนาอันนั้นคือปูทางไปสู่พระเจ้าจักรพรรดิท่านว่านะหลวงตามหาบัวท่านพูดนะ ไอ้ข้าว่าเป็นจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินเลยไอ้ข้าว่าซื้อแผ่นดิน ไว้ในพระพุทธศาสนาเพราะไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใด แต่หลวงพ่อเนี่ยเคยซื้อมาหลายแห่งนะพ่อศรัทธาญาติโยมนะ ซื้อที่ดินถวายวัดโอ้เหมือนว่าเล่นแหละแต่ถ้าว่าวัดไหน ผมไปอยู่ครับวัดยังแคบอยู่ไม่ถึง6 ไร่ มีที่ขายไม่มีครับเอา ช่วยไป ไม่รู้ว่ากี่แห่งตกกี่แห่งนะหลวงพ่อนะ เรื่องซื้อที่ดิน เอาไว้ในพระพุทธศาสนาพอซื้อแล้วไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดอย่างที่หลวงพ่อได้พูดซื้อให้สมภารก็จริงอยู่ แต่สมภารเขาตายแล้วเขาก็ไม่ขายอีกทีขายไม่ได้อีก ก็เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเป็นสมบัติของแผ่นดินไปนานเท่านานทีเดียวนะ วันนั้นขอให้ลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมนะวันที่28นะที่หลวงพ่อได้ จะได้มาร่วมรวมกับคณะสงฆ์อย่างอาจารย์เจริญพูดนั่นนะครูบาอาจารย์จะมาเยอะนะวันนั้นนะ ถ้าผู้ใดถ้าพอมีเวลานะ ถ้ามาได้วันที่28เชิญทุกคน มาร่วมกันมาพบครูบาอาจารย์ นั่นหลวงพ่อได้ข่าวได้กัน เห็นไหมหลวงพ่อก็ไม่ค่อยได้มา งานอาทิตย์สุดท้ายของเดือนทุกเดือนเหมือนกันบางทีองค์หนึ่งติดนั่นหนึ่งองค์หนึ่งติดอันนี้เขาประกาศแล้วว่าที่ยังไงก็ขอให้มาช่วยกัน หลวงพ่อก็เอา กระโดดลงมาก่อนเพราะเหตุไรเพราะจะได้ มาบอกกล่าวคณะสัตยาญาติโยมอย่างวันนี้ละ พวกญาติโยมที่มา นั่งฟังหลวงพ่อวันนี้ก็คงจะบอกญาติโกโหติกา ญาติธรรมทั้งหลายหลวงพ่อท่านครูบาอาจารย์ท่านจะรวบรวมจตุปัจจัยเนอะซื้อที่ดิน เมืองโคโลราโด พวกเราก็จะได้บอกต่อๆกันในหลวงพ่อจะได้ลงมาก่อนและก็วันพรุ่งนี้หลวงพ่อก็จะได้ไปฉันอยู่ที่จิตโภชนา จิตกลุ่มนั่นก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันเพราะเป็นวันเสาร์วันพรุ่งนี้ก็คิดว่าพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมก็คงจะมาก อย่างที่หลวงพ่อเคยไปทุกครั้งหลวงพ่อจะได้ประกาศที่นั่นอีกที่นึงเรื่องนี้แหละ เรื่องโคโลราโดของเราเนี่ยแหละ แล้วก็พร้อมกันหลวงพ่อก็เป็นห่วงเรื่องเจดีย์ของหลวงตาเห็นไหม หลวงพ่อพูดไปในขอบจักรวาลไหนก็ตามแต่โค้งมาก็โค้งมาหาเจดีย์หลวงตาใช่ไหมล่ะ เพราะเหตุไรเพราะว่าเจดีย์ของหลวงตาเนี่ยเป็นเจดีย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถ้าหากว่าลูกศิษย์ อย่างพวกเราท่านทั้งหลายไม่พูดถึง ไม่ช่วยกัน คนละไม้คนละมือไม่ช่วยกันคิดใครจะเป็นคนคิดบูชาพระคุณหลวงตาของพวกเรา บัดนี้มาถึงพวกยุคของเราแล้วลูกยุคของเราต้องช่วยกันคิดล่ะ จะทำยังไงให้ดีที่สุด บูชาพระคุณองค์หลวงตา เพราะว่ามหาวิทยาลัยศิลปากรเขาก็ออกแบบมาแล้ว เขาออกแบบตั้ง8 เดือนแต่คราวก่อนเขาก็ออกแบบมาทำไมมันช้านัก ตั้ง5 ปีแล้วนะ คนศรัทธาญาติโยมบางคน ก็ถามแต่ตามไม่จริงเขาก็ออกแบบพอว่า พอตกลงว่าจะสร้างแล้วเขาก็ออกแบบนะ พอออกแบบ ขอให้เขาออกแบบท่านก่อนทูลกระหม่อมฟ้าหญิงก็ไปประกาศ2 ครั้งไม่ใช่เหรอประกาศครั้งหนึ่งก็บอกเจดีย์หลวงตาเนี่ยสร้างแน่ สร้างแน่นอนเนอะ ใครเห็นมีความเห็นว่าอย่างไงก็เงียบถ้าจะ อย่างนั้นก็จะออกแบบแล้วนะ ท่านก็ออกแบบ พอออกแบบเสร็จแล้วท่าน ก็ไปวางศิลาฤกษ์หลังครั้งที่สองทูลกระหม่อมฟ้าหญิงกับลูกสาวไปวางศิลาฤกษ์พวกเราก็คงจะจำได้ พอวางศิลาฤกษ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีแบบแปลนพร้อมที่จะประกาศสร้างแล้วท่านนี่ แต่ก็มี หลวงปู่ลีกับลูกศิษย์ลูกหาหลายคนไปที่วัดป่าบ้านตาดบอกว่า ตรงที่พระราชทานเพลิงสรีระสังขารของหลวงตาเนี่ยไม่ให้สร้าง จะเก็บไว้เพื่อสักการะบูชา ไม่ให้สร้างถ้าสร้างที่อื่นไม่เป็นไรสร้างที่อื่นสร้างได้ แต่ตรงนี้ห้าม แต่ตามไม่จริง ก็ไม่เป็นไรนะแต่ตามไม่จริง อย่างพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นเนี่ยนะพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นที่วัดป่าสุทธาวาส ที่พระราชทานเพลิงจริงๆของหลวงปู่มั่นก็คือโบสถ์นะคณะทาญาติโยมลูกหลาน ตรงโบสถ์นั่นแหละ โบสถ์วัดสุทธาวาสนั่นนะอันนั้นคือที่พระราชทานเพลิงสรีระสังขารของหลวงปู่มั่นตรงนั้น แต่ว่านี่เขามาสร้างพิพิธภัณฑ์ ตรงอีกห่างกันประมาณเกือบ20 เมตรมั้ง20 หรือ 30 เมตรเนี่ย ห่างจากที่พระราชทานเพลิงคนก็ให้ความสำคัญพิพิธภัณฑ์ รูปหลวงปู่มั่นตรงนี้ ใครมาเขาก็ไม่ได้ไปกราบโบสถ์นะเขาไปมากราบพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่มั่นที่ขึ้นมานะ นั่นแหละ ถ้าจะว่าไทยที่สำคัญไหมตรงไหน ก็สำคัญหมดทุกที่นั่นแหละ ขณะเราอยู่ที่วัดสวนแสงธรรมเหล่านี้แหละเราก็ยังน้อมกราบคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงตาที่ข้าพเจ้าได้รู้ศีลรู้ธรรมรู้คุณงามความดีรู้ในจิตภาวนาเรื่องภาคปฏิบัติเรื่องสมาธิปัญญา สมถะวิปัสสนาเรารู้มาจากองค์หลวงตาเนี่ยมากกว่าทุกองค์เพราะท่านอธิบายได้ถี่ถ้วนถี่เรื่องสมถะและวิปัสสนา นี่แหละเราก็น้อมรำลึกถึงพระคุณของหลวงตาอยู่ตลอดเรื่องคุณธรรม ปฏิบัติธรรมขององค์หลวงตา แต่อามิชบูชาอามิชธรรมพวกเราก็ควรจะเอาตรงไหนอย่างไรแต่สมัยนั้นก็หลวงปู่ท่านว่าไม่ให้เอาตรงนั้น ตรงไหนก็ได้ แต่นี้เขาก็ออกแบบใหม่ มันเสียเวลาไปแล้วตอนนี้ แบบเก่าคือสถาปนิกเนี่ยเขาจะไม่เอาแบบเก่าไปสร้างที่อื่นนะ คือตรงไหนที่ออกแบบ เขาจะไปดู ยืนดูว่า เจดีย์จะหันหน้าไปทางทิศไหน ไปเป็นยังไงภูมิทัศน์เขาจะต้องดูภูมิทัศน์ด้วยเพราะว่าเจดีย์เมื่อสร้างเสร็จแล้วจะอยู่เป็นร้อยๆเป็นพันๆปีนะ อย่างเห็นไหม อะไรที่ เขมรเนี่ยที่อยู่ในเมืองไทยของเรา ขนาดพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันยังทะลุไปทุกประตูเลยลักษณะอย่างนั้นแหละสถาปนิกขนาดรุ่นเก่าๆนะ รุ่นเก่าๆเขาก็ยังคิดนะอันนี้สถาปนิกใหม่เนี่ยเขาก็ยึดตามแนวแถวสถาปนิกเก่าของเขาเหมือนกันนะ หันหน้าไปทางทิศไหนทิศตะวันออกทิศตะวันตก อย่างนี้เป็นต้น แล้วกราบไปนี่จะกราบไปถึงกุฏิหลวงตาด้วยหรือจะกราบไปถึง พระพุทธเจ้าด้วยที่เมืองอินเดียด้วยเพราะทุกวันนี้เขามี ลิติจูดอะไรของเขานะเขาวัดให้ไปถึงขนาดนั้นแหละ สถาปนิกเขาคิดนะ ทีนี้เขาก็ พอเสร็จแล้วเขาก็ไม่เอาละทีนี้ พอไม่เอาเขาก็ถอยละบัดนี้ทูลกระหม่อมฟ้าหญิงโอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่สร้างละมันหลายเรื่องเหลือเกิน ตอนนี้ก็หลวงปู่บุญมีหลวงปู่ลีท่านอยู่ใจก็โอ้ถ้าหากว่าฟ้าหญิงไม่มาสร้าง เหมือนกับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยจะทำยังไง พอเราก็ยกย่องเชิดชูบูชาว่าเป็นลูกสาวองค์หลวงตาถ้าลูกข้าลูกถ้าคุณถ้าฟ้าหญิงถอยไปเนี่ย เหมือนกับ พวกเราเนี่ย เหมือนกับพ่อ เหมือนหลวงตาของเราพ่อของเราเนี่ย ประสานสมัคคี เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเข้ามาสู่ตระกูลของเราแล้วพอมาถึงตระกูลของเราเนี่ยลูกหลานทั้งหลายผลักหนีเนี่ย คุดสิผลักหนีไม่เอา มันจะเสียนะเสียตระกูลนะ เสีย ที่หลวงปู่ที่หลวงตาของเรา ทูลเชิญหรือว่าท่านพระองค์เข้ามาเคารพนับถือเลื่อมใสแล้ว นี่แหละจุดนี้คือจุดหนึ่งหลวงปู่ลีหลวงปู่มีก็ท่านใจเลยขออีก ขอทูลกระหม่อมฟ้าหญิงมีจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นมานะ เอาที่ไหนก็ได้ แต่ขอตรงนี้ ทางทูลกระหม่อมฟ้าหญิง บอกว่าเอ๊ะจะไม่เป็นอย่างเก่าอีกเหรอ ที่ว่าให้เอาตรงนั้นแล้วก็มาเปลี่ยนใหม่ ก็เลยมีจดหมายยืนยันนี่ว่า ไม่เป็น ยืนยันว่าเอาตรงไหนก็ได้ แต่ต้องขอให้ทำเร็วสร้างเร็วเร็วขึ้นมาหน่อย อันนี้มันช้าเกินไป ทูลกระหม่อมก็บอกว่าเร็วไม่ได้เพราะออกแบบการออกแบบไม่ใช่ว่าปุบปับออกแบบได้ง่ายๆไม่ใช่ มันต้องออกแบบใช้เวลา ถ้าอย่างนั้นก็ไม่สร้างแล้วเพราะว่ามันออกแบบเร็วไม่ได้ ทางท่านทางนี้บอกว่าอยากจะให้ออกสร้างเร็วเพราะว่าอายุหลวงปู่บุญมีแก่แล้ว หลวงปู่ลีก็แก่แล้วอยากจะเห็น เจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตา ทูลก็บอกว่าไม่สร้างไม่ได้หรอกสร้างเร็วเอา ถ้าสร้างไม่เร็วไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่กำหนดเงื่อนเวลาก็ขอให้สะดวกทางนู้นก็แล้วกัน ก็มีจดหมายขึ้นไปอีกบอกอีกท่านคือเอาท่านนี้ก็ออกแบบ มาได้8 เดือนนะคณะสัตยาญาติโยม8 เดือนกว่า จึงเสร็จนะ พอเสร็จแล้วเนี่ยหลวงปู่ลีเอ๊ะทำไมมันช้านักวะ หลวงปู่ลีก็ไปสร้าง ศาลาหลังหนึ่งไว้ก่อน เพื่อจะให้ฟ้าหญิงเสด็จมาใครๆก็ได้ยินรู้ พอต่อมาทำไมช้านักเลยมาสร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาอีก พอสร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาตอนนี้แต่มันขวางนะทีนี้ เพราะว่า ดินแปลงนี่181 ไร่เนี่ย ที่จะมอบให้ท่านไปสร้างนะมันสร้างขึ้นมาก็เลยขวางกัน แต่เอาเถอะมันก็ยังห่างกันอยู่ยังพอจะลงได้อยู่ ทีนี้ ก็เลยมีปัญหาอันนี้ขึ้นมาก็เลยทำให้ทาง สถาปนิกผู้ออกแบบก็ดีทั้งลูกศิษย์ลูกหา ฝ่ายหลวงปู่ลีก็ดีลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาทุกคนก็ดี ก็เลยไม่รู้จะเอายังไงกันทีนี้ตลอดหลวงพ่อก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> หลวงพ่อก็ไม่รู้จะเอายังไงอีกเหมือนกันเพราะนั้นหลวงพ่อว่าถึงยังไงก็เถอะนะ ถึงยังไงคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายที่ได้นั่งฟังหลวงพ่อเนี่ยควรจะเห็น ควรจะลงมติกันว่าที่มหาวิทยาลัยศิลปากรออกแบบนะที่ทูลกระหม่อมยอมรับพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เป็นประธานเป็นหัวหน้าออกแบบกับคณะครูบาอาจารย์ แล้วก็ทูลกระหม่อมเป็นประธานในการอนุมัติออกแบบท่านก็เห็นด้วยแล้วนะ ว่าสวยงามเหมาะสมแล้วละ นี่แหละอันนี้แหละคือจุดหนึ่ง เพราะนั้นหลวงพ่อจึงลงมาทีไรหลวงพ่อก็พูดให้คณะสัตยาญาติโยมฟัง บอกว่าพวกเราไม่ควรจะไปขัดขวางก็ควรจะอนุโมทนาสาธุการพร้อมๆกันถ้าหากว่าพวกเราจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ย ท่านลงไม่ได้นะ พูดง่ายๆพูดตรงๆเลยว่า ทาง ฟ้าเนี่ยลงไม่ได้เพราะว่ายังมีพี่น้องประชาชนยังขัดขวางกันอยู่ท่านลงมาท่านจะเข้าข้างหนึ่งออกไปท่านเป็นท่านอีกเข้าข้างหนึ่ง ท่านจะไม่เข้าข้างใคร ถ้าว่าพี่น้องลูกศิษย์ลูกหาองค์หลวงตาเนี่ยพร้อมเพียงสามัคคีเป็นอ้าวสาธุถ้าทูลกระหม่อมมาสร้างแล้วพวกเรายินดีเอาเลยเอาตรงไหนก็ได้ที่181ไร่เนี่ย เอาลงเลย ถ้าพร้อมเพียงสามัคคีกันอย่างนั้นน่ะท่านก็ลงมาด้วย ความสบายพระทัยของท่าน ทั้งแม่ทั้งลูกนะ มันจึงจะถูกนะเพราะนั้นหลวงพ่อจึงบอกแล้วบอกอีกกล่าวแล้วกล่าวอีกให้คณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟัง อยากจะให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพราะเจดีย์เมื่อสร้างเสร็จขึ้นมาแล้วก็ไม่ใช่ของหลวงพ่ออินนะถึงหลวงพ่ออินจะเป็นคนพูดอยู่เดี๋ยวนี้ก็เถอะนะหลวงพ่ออินอายุเท่าไหร่เดี๋ยวนี้70 กว่าแล้วหลวงพ่อจะยืนไปเท่าไหร่ถ้าได้80กว่าบุญโขแล้วหลวงพ่อเนี่ยนะ แต่ถึงยังไงก็ตามนะแต่ในใจหลวงพ่อเนี่ยอยากจะให้เชิดชูบูชาพระคุณองค์หลวงตาเพราะองค์หลวงตาเนี่ยท่านมาที่สวนแสงธรรม มาทุกครั้งที่ศรัทธาญาติโยมอยู่ที่นี่ถ้าหลวงพ่อพูดก็คงจะไม่เกินไป พอมาแล้วท่านมีเวลานะท่านก็เดินไปดูพิพิธภัณฑ์พระนเรศวรที่จังหวัดสุพรรณเนี่ย ถ้าพอท่านไปดูท่านก็เดินดูอ่านดู อ่านดูเสร็จแล้วท่านก็ มาคราวหน้าอีกไปอีกไม่รู้ว่ากี่ครั้งต่อกี่หนที่ท่านไปชมพิพิธภัณฑ์ ของพระนเรศวรมหาราชนเรศวรเกิดที่ไหน ประสูติที่ไหนอยู่ที่ไหน กู้ชาติอย่างไร ที่ประกาศเอกราชอย่างไรสู้ศึกสงครามอย่างไร นี่แหละหลวงตาไปอ่านประวัติ เนี่ยพวกเราก็คิดว่า ในเมื่อหลวงตาจะสร้างพิพิธภัณฑ์ หลวงตาเนี่ยเป็นแบบฉบับที่ดีของประชาชน ท่านช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมากต่อมากจนถึงโค้งสุดท้ายของท่าน อายุ 70-80 ปี ท่านก็เนี่ยนะประกาศหาทองคำเข้าคลังหลวงได้ถึง13 ตันกว่า เงินดอลลาร์อีก10 ล้านกว่าดอลลาร์นะถ้าคิดเป็นเงินไทยก็เป็นหมื่นหมื่นล้านนะ ถ้าทองคำมันขึ้นก็คิดว่ามันก็แพงเหมือนกันนะ เพราะนั้น อันนี้ก็คือหลวงตาเป็นผู้ออกทัพ คล้ายๆกับพระนเรศวรลักษณะอย่างนั้นนะแต่นี่ท่านออกทัพทางเศรษฐกิจ ให้กับประเทศชาติชาติไทยของเรา เมื่อเอาทองคำเข้าคลังหลวงแล้วเมื่อพิมพ์ธนบัตรออกมาเนี่ยธนบัตรก็มีคุณค่า มีคุณค่ากระดาษไม่เป็นกระดาษไม่เป็นกระดาษเศษเหมือนกันนะไม่เศษกระดาษ อย่างเมืองลาวเนี่ย คงจะไม่มีทองคำอยู่ในคลังถ้าประเทศไหนก็ตามมีทองคำเป็นหลายร้อยหลายหมื่นหลายแสนตันเลย พิมพ์ธนบัตรออกมาเนี่ยมันมีคุณค่ามีราคาทั้งหมดเพราะว่า ในประเทศของเขา มีเครื่องประกันที่แน่นหนามั่นคงคือทองคำ นี่แหละ อันนี้ของประเทศไทยของเราองค์หลวงตาที่ท่านเอาเข้าไว้ในคลังหลวงอันนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคนไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดอันนี้แหละ อันนี้ก็ควรจะเป็นประวัติศาสตร์เชิดชูบูชาพระคุณหลวงตาไม่ใช่เหรอ ต่างชาติต่างภาษาเข้ามาเดี๋ยวนี้ประชาคมอาเซียนเข้ามาเมื่อสร้างเสร็จแล้วนะ ต่างประเทศเข้ามาเข้ามาดูมากราบ ที่ไหนว่าปี 39 40 ประเทศไทยกำลังจะล่มจมทางเศรษฐกิจในยุคนั้น แต่มีพระในพระพุทธศาสนาพระองค์หนึ่งพระแก่องค์หนึ่ง ออกมาช่วยพยุงประเทศชาติหาทองคำเข้าคลังหลวงได้ทั้ง13 ตันคนคนนั้น เจดีย์พิพิธภัณฑ์ขั้นอยู่ที่ไหนเดี๋ยวนี้ นี่แหละถ้าใครมาเหยียบพื้นแผ่นดินไทยเขาก็จะ ดิ่งไปดูไปกราบไปไหว้ พวกเราในฐานะลูกหลานก็คงจะเป็นสง่าราศีในตระกูลของเรา ไม่ดีกว่าเหรอทั้งเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็ยื่นมือลงมาช่วยแต่ทำไมพวกเราจึงคิดสั้น หลวงพ่อคิดว่าอย่างนั้นนะวันนั้นขอให้พวกเราคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนะ หลวงพ่อมาทีไรหลวงพ่อก็เป็นห่วงนะ เป็นห่วงในความแนวความคิด สำหรับศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตา เพราะนั้นวันนี้ถ้าหลวงพ่อพูดยาวกว่านี้คงจะยาวกว่านี้เอาวันนี้เอาเพียงแค่นี้ก่อนนะ ต่อไปรับพรในตอนนี้นะ <coughs> ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยธามณิโชติระโสยธา สัพพิติโย วิวัช
ชันตุสัพ
ตุสัพพะโร
พะโร โค
โค วินา
วินัส
ศ
ตุมา
ตุมาเต
เต
ภาวัตวันตรายโย
โย
สุขี
ทีคาย
โยโก ภาวะภิวาทนาสิลิส
นาสี ส
นิ
นิ
จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลั อายุโดปราโดทีโร วันนโดปฏิภาณโด โลกัสสดาตเมธาวีตุขังโสติกัตติ อายุงดัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโด ทีขายุยาสวาโหติยาตายาตุปปัสสติติภวตุสัพพมังกาลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัมมาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสที ภาวันตุเต